ไก่ยอชนิดเผ็ดค่ะ ส่วนผสมที่ใช้นะคะจะมีอกไก่นะคะสองชิ้นขนาดใหญ่เลยนะคะ ซอสฝาเขียว ผงกระเทียมพริกไทยดำ พริกเผ็ดผัดพริกเผ็ดเนี่ยนะคะพริก เกลือชมพูแล้วก็ผงแอคคอร์ดค่ะ เดี๋ยวเราขอหั่น ไก่นะคะแล้วนำเข้าเครื่องบดค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะหลังจากหั่น เนื้อไก่เป็นชิ้นเล็กพอสมควรนะคะเนื้อไก่ที่เราหั่นได้เนี่ยประมาณเก้าร้อยกรัมนะคะเราก็จะนำเนื้อไก่ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะเข้าเครื่องปั่นค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาปรุงรสกันนะคะเราจะใส่ ซอสฝาเขียว ที่สามช้อนโต๊ะก่อนนะคะสามช้อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะเราจะเข้าไมโครเวฟเพื่อ ชิมรสก่อนว่าได้ไหมนะคะ ค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูอันนี้เป็นเกลือชมพูของเรานะคะ เกลือชมพูค่ะ ผงกระเทียมค่ะ อันนี้เราจะใช้ ปริมาณของเรานี่เราจะใช้แค่กะเอานะคะ พริกไทยดำค่ะ อันนี้เราเป็นคนชอบพริกไทยเราคงใส่เยอะหน่อยค่ะ ค่ะต่อจากนั้นก็ตามด้วยผงแอคคอร์ดนะคะประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะครึ่งช้อนชา ค่ะไปลงมือปั่นกันเลยค่ะ ลืมพริกแกงค่ะเราจะใส่พริกแกงด้วยนะคะประมาณ ประมาณเอานะคะประมาณสักสองช้อนนะคะ เพราะเราชอบเผ็ดๆประมาณสองช้อนสองช้อนเศษๆค่ะอันนี้พริกแกงค่ะเดี๋ยวไปลงมือปั่นกันเลยค่ะ เนื้อที่ได้ประมาณนี้ค่ะ เราว่าโอเคแล้วเราไม่ชอบให้ ละเอียดมากเกินไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอานำเข้าไมโครเวฟเพื่อทดลองทดลองชิมนะคะ ว่าได้ไหม ถ้ายังไม่ได้เราก็จะปรุงรสอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราขอเข้าไมโครเวฟก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอันที่เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ เนื้อเด้งเด้งมากเลยค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปลงมือปั้นกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่บดที่เราทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยนำมา ม้วนเป็นไก่ยอค่ะ ค่ะ หลังจากเราแช่ เนื้อไก่ในตู้เย็น เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเอามาใส่ถ้วยซิลิโคนแล้วก็นำเข้า Air Fryer เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ คือนึ่งกับเข้า Air Fryer ค่ะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะเข้า Air Fryer ทั้งหมดแค่ห้าถ้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นเวลา ทดลองที่ แปด นาทีก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกอีกแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเอาไปเข้าหม้อกันเลยค่ะ ค่ะ ใช้ไฟที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ เป็นเวลา แปด นาทีก่อนค่ะ ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูหลังจากที่ แปด นาทีผ่านไปนะคะ หก นาทีผ่านไปเราว่า สุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราจะกลับ อีกด้านหนึ่งแล้วก็เอาเข้า Air Fryer อีกค่ะ ค่ะ หลังจากที่กลับด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาเข้าอีก สี่นาทีพอค่ะ แล้วเดี๋ยวมาค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากเอาเข้าอีก สี่นาทีนะคะ หมูยอของเราเหลืองดีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันค่ะ เราขออนุญาตใช้มือนะคะ ค่ะ มาหั่นดูเนื้อข้างในกันค่ะ ค่ะ อันนี้คือเนื้อข้างในที่หั่นได้นะคะ สุกพร้อมทานแล้วค่ะ ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะ ทานคู่กับแตงกวานะคะ ใส่แตงกวาลงไป ค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ red pepper ค่ะ อันนี้ ค่ะ แครอทอีกนิดหน่อย ค่ะ แล้วก็ไข่ยางมะตูมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้หมูยอ เอ้ย ไม่ใช่หมูยอค่ะ <laughs> ไก่ยอใน Air Fryer ของเราค่ะ เดี๋ยว อีกส่วนหนึ่งที่เรานึ่งไว้ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เอาเข้า Air Fryer นะคะ เราก็จะมาม้วนไก่ยอของเราเพื่อนำเข้านึ่งนะคะ เราวันนี้เราจะทำเป็นสองก้อนค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ได้ขนาด แล้วก็ม้วนค่ะ เดี๋ยวเราขอเกลี่ยไปก่อนนะคะ ค่ะ มาม้วนไก่กันค่ะ ค่ะ มาม้วนกันนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งก้อน ค่ะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งก้อน เดี๋ยวไปทำก้อนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ก้อนที่สองค่ะ เดี๋ยวเราขอเกลี่ยให้พร้อมที่จะม้วนก่อนนะคะ ค่ะ มาม้วนก้อนที่สองกันค่ะ ค่ะ ก็ม้วนเหมือนทำม้วนทอฟฟี่อะค่ะ นะคะ แล้วก็ บิดด้านข้างให้แน่นๆนิดนึงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สองก้อนพร้อมนำเข้านึ่งแล้วค่ะ เรา ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ลดลง ลดไฟลงให้เบานิดนึง แล้วก็นำไปนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ หรือจนกว่าไก่ยอสุกค่ะ เดี๋ยวมาดูหลังจากที่ สิบห้า นาทีผ่านไปค่ะ ค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคะ มาแกะกันดูค่ะว่าเนื้อไก่ยอเราจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ยอที่เรา นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาหั่นดูกันเลยค่ะว่าเนื้อจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ เนื้อออกมา ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขออาหารให้หมดก่อนนะคะ ค่ะ มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะ ไก่ยอพริกผัดเผ็ดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาหน้าตา ใช้ได้เลยค่ะ รสชาติดีมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆค่ะ ค่ะ ไก่ยอ พริกผัดเผ็ดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมา หน้าตารสชาติน่า ใช้ได้มากๆเลยค่ะ เป็นเมนูคีโตของเรานะคะ ลองทำทานดูค่ะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ